เปิดตัวมาแล้วสำหรับ Ultraman Omega อุลตร้าแมนประจำปีนี้ล่ะนะครับ สวัสดีครับผมกาจากช่อง Ultra Anime คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกแรกที่เห็น Ultraman Omega แล้วก็ข้อมูลแรกที่ออกมาล่ะนะครับ อย่างอย่างแรกคือดีไซน์ของ Ultraman Omega ก็สีสีแดงตามที่คาดเอาไว้เลยล่ะนะ แล้วก็เหมือนเหมือนว่าตัวตรงกับที่มีคนคาดเดากันเอาไว้ด้วยล่ะนะครับภาพทางภาพทางซ้ายเนาะแล้วก็ซีรีส์นี้เนี่ยกำกับโดยคุณทาเคโตเอะมาซาโยชิ ซึ่งเคยกำกับซีรีส์อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนมามาแล้วนั่นนั่นก็คืออุลตร้าแมนรูปแล้วก็อุลตร้าแมนเดกเกอร์ล่ะนะครับทำให้พอจะคาดเดาเนื้อเรื่องได้ล่ะนะว่าอาจจะเป็นแนว สบายๆช่วงแรกแล้วแล้วก็อาจจะมีปมดราม่าก็ก็ก็ได้เนาะแต่ก็แต่สองเรื่องที่ผ่านมาก็มีจุดที่ต้องสังเกตอยู่เหมือนกันล่ะนะครับอืมอืมโดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับ Ultraman Omega มนุษย์ต่างดาวที่ตกลงมาจากโลกและสูญเสียความทรงจำและเขาก็ได้ตำแหน่งร่างเป็นมนุษย์โลกที่มีชื่อว่าโอคิดะโซราโตะโซราโตะหรือโอเมก้ามีความมีความสนใจในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เป็นอย่างมาก โดยที่เขาใช้อุปกรณ์แปลงร่างที่มีชื่อว่าโอเมก้าสตรัคเกอร์ที่จะปรากฏออกมาตามความตั้งใจของโซราโตะและเมื่อติดตั้งโอเมก้าเมเทโอซึ่งเป็นไอเทมในลักษณะของที่ห้อยคอลงบนโอเมก้าสตรัคเกอร์ก็จะสามารถกางปีกออกได้และสามารถใช้ในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนโอเมก้าที่มีความสูงที่ ห้าสิบ เมตร น้ำหนัก ห้าหมื่น ตัน ต่อสู้ด้วยการใช้สตรัคเกอร์ที่อยู่บนหัว ซึ่งซึ่งถูกเรียกว่าโอเมก้าสตรัคเกอร์และนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ชุดเกราะจากสัตว์ประหลาดได้อีกอีกอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะพูดในคลิปในคลิปถัดไปแล้วนะครับ มีท่าไม้ตายคือลำแสงเร เรดิครูสซึ่งเป็นการไขว้ไขว้แขนทั้งสองข้างและปล่อยลำแสงออกออกไป ล่ะนะ และดูเหมือนว่าถ้าผ่านการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดมากมากมายก็อาจจะทำให้ความทรงจำของโซโตะกลับมาก็ได้แหละนะครับ และนอกจากนี้เขาเขาก็มีนิสัยที่ที่ชอบต่อต่อสู้อย่างเต็มกำลังทำให้เวลาต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเหนื่อยมากแล้วก็หิวข้าวมากด้วยแหละนะ เรื่องที่น่าสนใจของโอ โอเมก้าก็คือโลโก้ของโอเมก้าก็ทั้งผมนึกถึงอุลตร้าแมนจีนขึ้นมาเลยเนาะไม่ใช่ส่วนของโลโก้นะครับ แต่ว่าเป็นส่วนของชื่อ ตอนเพลงเปิดที่ออกมาตอนเพลงเปิดละละนะครับประมาณนี้เนาะอ๋อแล้วก็เรื่องนี้ก็มีการใช้ ซี จี หนักพอสมควรเลยแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นฉากย้อนอดีตตอนต้นก็ได้ล่ะนะครับก็คิดว่าการใช้ ซี จี แบบนี้ที่เคยเห็นใน Ultra Galaxy Fight ก็น่าจะเริ่มเอามาใช้ในซีรีส์หลักบ้างแล้วล่ะนะแต่ก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับเอาละก็มีประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลแรกของโอเมก้าเนาะก็เป็นซีรีส์ที่น่าตื่นน่าตื่นเต้นที่จะได้ดูแล้วนะครับในในช่วงกลางปีนี้แหละนะอืมรู้สึกว่าจะเข้าฉายในวันที่เอ่อวันที่ห้าเดือนเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะครับเอาละคลิปนี้ก็มีประประประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชวัส